เดี๋ยวร้องเพลงนี้ก่อนแล้วกันอ๋อใครอยากให้รู้ว่ารัก มีป่ะไม่รู้ไม่น่ามีอยู่แต่ไม่เป็นไรเอาหลวงปู่ทวดเหยียบใจไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต่อให้ครับคนเมื่อกี้ครับผม แล้วเขาชอบมาคุยตอนร้องเพลงครับแล้วก็ตอบอะไรไม่ได้ไงเวลาคนคุยตอนร้องเพลงพยักหน้าพยักหน้าอย่างเดียว จดหมายจากแนวหน้า ชอบจะรักเหรอครับ ชอบจะรักโอเค กลางดงควันปืนที่เฝ้ายืนสู่เราร้าย ไม่มีดนตรีไม่มีดนตรีร้องสด พอแล้วร้องไม่เยอะจะได้ไม่ต้องพลาด ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ อะไรนะ แหม ไม่ต้องจับหรอก เรามีบุญอยู่แล้ว ไม่ใช่นะต้องรับไปให้แม่ใครขอใครขอสรุปขอเพลงอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะขอยาวีเดี๋ยวจะขอต้อนไว้ละ
ยาวีก็ได้
ต้อนไว้จ้า
เพลงยาวีเอาเพลงยาวี
วันนี้ปีแล้วอ๋อมา นี่เขาขอไปรุ่นขอเพลงด้วยมาไหนใกล้ๆให้ขอหน่อยครับวันนี้ปีที่แล้วในวันนี้อัดไหมอัดไหมอัดถ่ายไหมถ่ายไหม ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกันตอนนั้นฉันคิดว่ามันคงดีจะไม่มีเธอแต่วันนี้ไม่มีอีกแล้วและต่อให้ฉันขอร้องเท่าไร เธอคงไม่กลับมา คนที่ไหลเธอไป ไปรุ่นไหนกำลังมาพูดเอาฟังใกล้ๆหน่อย โอ้โหเราขอแล้วไม่ฟังใกล้ๆด้วย ใครเขาแกล้งกันล่ะจ๊ะ จ๊ะ ขอเพลงหน่อยเอาต่อคิวนะต่อคิวแม่มา โนอีตาอูกะตอกิตอกะเซกาโม อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้รักเธอ หนูสงสัยในตัวแม่ปะลูก แจ้หัวใจ ปิดตายเสมอ ยามห่างเช็คไหวพริบนี่เขาตอบโต้ไวคือไหวพริบดี ยามห่างไกลเธอไม่เคยจะเพลอมองใคร เจอกันกี่ทีกัดกันตลอด คนอะไรอุทานกัดกันกัดกัน ไม่รู้เป็นอะไรจ้ะแม่ขอเพลงอะไรจ้ะ
ระวังอยู่แล้วว่าเขาจะแก้กันระวัง
เหนื่อยไม่หายเลยหนูก็เหนื่อยเหมือนกัน อำนาจความคิดถึง ให้แม่เพลงละให้เพลงละพันด้วยแต่ว่าขอสองเพลงอะดิ อำนาจแห่งความอีกเพลงในเพลงอะไร อีกเพลงในเพลงอะไร นึกชื่อไม่ออกนะอีกคนนึงติดไปก่อนนะ อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา อะไรนะแม่โอ้โหมองหน้าแบบละเอียดมาก อีกนิดนี่จะเห็นขนจมูกแล้ว เอียงซ้ายแลขวาอยู่ หล่อขึ้นเหรอแม่ก็สวยขึ้นแหม
คืนนี้เก็บไปเป็นฝัน
อ้วนขึ้นได้ยังไงล่ะเขาเรียกว่าสมบูรณ์ เขาเรียกว่าเรามีอาจจะกิน นะเราไม่ได้อ้วน อีกเพลงนึงเพลงอะไรนะ เราถูกพัน จะอำนาจความคิดถึงยังไม่จบไงก็ถามไปก่อนจะได้ต่อได้ อย่าเพิ่งทวงดิ เอาใหม่นะอำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรุนเฝ้ากังวลหัวใจเลื่อนลอย ขอบคุณครับแม่อย่าเพิ่งไหว้หนูสิ เราผูกพันจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแล
เป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะไกลไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
เราได้ตามแต่แม่ร้อง หัวการค้าไหมล่ะ
หัวการค้าลูก
ไม่ขี้โกงเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมร่วมกัน
อันเขาเป็น
จบแล้วแม่ เพลงอะไรอีกมีอีกนะ
ยังไม่ฟังยังไม่ได้
จากที่หนูร้อง
ฟังยังไงยังไม่ได้
ด่วนบขส ด่วนบขส ติดเครื่องชะลอจะจากอุบล เลี้ยวหลังยังเห็นหน้ามนคนสวยแฟนพี่โบกมือไว้ไว้ เนี่ยเมื่อย เขาเลยเมื่อยบ่อย
โบคอยดึงนะโบ
พี่ลาก่อนเด้อ บ่นานคงเจอกันใหม่ ยังคิดถึงแกงหน่อไม้ ใส่จุดจีน้อยฝีมือเนื้อทอง เดี๋ยววันหลังนั่งกินข้าวกันดีกว่าน่าจะยาวเรา นะ จริง ยังไม่หมดเหรอ แม่ยังมีอีก เมื่อไหร่หมด นึกชื่อเพลงไม่ออกอ่ะว่าไง เราไปนั่งนี่ก่อนโอเคโอเคดีมากเลยโอเคครับขอบคุณครับแม่อะไรนะ อ๋อกุหลาบด้วยเขาบอกกุหลาบด้วยเขาทวงกุหลาบนะ อ่ะกุหลาบเสร็จแล้วก็สร้อยทองก็สร้อยทองคำ ให้แม่ติดตัวบ้างนะโอเคโอเคอ่ะ